ให้พวกมึงตะโกนดิ
นะ
เฮ้ยโอ
ว้า
เฮ้ย
้
ไอ้เถ่าแอ๊ก
โดนเขาด่าแล้ว
<laughs>
<laughs> ข้างบ้านเขามาด่าแล้วนะ
ทุกคนกูไม่คุ้นเลยเหรอ
โอริโค
ไนเฟอร์ ไอพีทมันจะตายแล้วไอพีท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 
ไม่ตายหรอก
ไอพีท
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
ไอพีทไม่
ไม่ตายหรอก <laughs>
แล้วครับผมบอสครับเราอยู่ในเกม Terraria ครับ
ผมชื่อไปอะครับ
อยู่กับ ArcLight แล้วก็ PNG นะครับ
ก็มีพีทครับ
เราสามารถกด control เพื่อทำให้มันเป็นการเล็งอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ มันมีประโยชน์มากสำหรับการขุดเหล็กนะครับ แค่เหมือนมันแย่งกันขุด แล้วมันไม่ใช่การขุดเพื่อขึ้นไปข้างบนมันเป็นการขุดลงอ่ะมันเข้าใจว่า ไอ้เหี้ยไอ้ว้ายโคตรนรกอ่ะ
ให้ขุดลงไปนู่นแล้วเฮ้ยเจอ
เอ้ยท
กว่ามันจะ
ถ้ำเจอถ้ำเจอถ้ำ
ำโอ้
ขึ้นตรงนี้ได้นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ฮุกก่อนอ่ะ
ช่วยด้วยว้าย
โอ้ช็อกโกแลต
<laughs> ดอกช็อกโกแลตพอ
สร้าง workbench ให้เฮีย
โอเคอย่างแรกเลยเนาะ
ไม่ได้ workbench
crafting table
กูอยากรู้ว่าเกมนี้เราอยู่บนโลกอยู่บนดวงจันทร์วะ
ไอ้กำแพงมันเตี้ยชิบหาย เราให้กระโดดก็ได้ก็ดียังไง
เฮ้ยสลามม่วง สลามม่วงมาหาบ้านเราแล้ว
จัดการเลยแอ๊ก
knife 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 knife
Nice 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 nice
โอ้
อุ้ย เฮ้ยหน้าบ้านเรามีถ้ำเลยวะพวกมึง
อ๋อก็คือ เฮ้ยได้ rocket แล้วเว้ย
ลงมาเลย ลงมาเลย
แอ๊กลงไปเลยลงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปตามไป
บอสได้ดอกไม้อะ โอ้ยซอมบี้
โอ้ยซอมบี้เหี้ย
ไม่มาถึง
เฮ้ย
ไปหน่อยซอมบี้มัน่น่ากลัว
ไม
เอ๊ะว้ายมันว้ายว้าย
ใคร
ว้าตายหมด
ไอ้
บ้านมันเปิดเลย
เลย
เหี้ย
สัสอย่าเปิดประตูเด็ดขาด
ตาย
เฮ้ย
ไอ้กูจะเข้าบ้านยังไง
เฮ้ยผีผีเฮ้ยผี
ไอ้
ตาย
เฮ้ย
เอ้ยกูมีแค่มีดโง่ๆเองเหรอ
อย่าอย่าขึ้นมา
ตายอีกแล้ว ไม่
ทำไมมันยากจังเนี่ย
ฆ่าผี
เออ
คืนแรก
ตายตายหมดแล้วผีตายหมดแล้วผีตายหมดแล้วผีตายหมดแล้ว
ตายไปกี่คนแล้ว เราก็ตายเหมือนกัน มีคนเจ้าข้ามดาบไม้ที่
ไอ้เหี้ยเกม
legendary
มันมีวิธีดับไม้ ดับไม้ไอ้ เหี้ยกูดับไม้เดดดี้ไอ้สัสดับไม้เดนเจนเดอรี่เหรอ
legendary wooden sword legendary
ไอ้ควย
บวก 14% damage นี่
ดาบไม้ซูพิเลีย
ว้ายใครมาเปิดประตูวะไอ้เหี้ย แต่มันเถอะ อยากได้รู้จักมันขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่คุณมีธนูชีวิตก็ง่ายขึ้นเว้ย
เชี่ยบินได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
Forever Zombie อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เทียเกมนี้ทำไมดาบมาดูโง่จังวะ
ไม่ <chuckles>
ไม่เออได้ได้อุดไว้อุดไว้อุดไว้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 
อา เออ โอ้โฮอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าอุ้ยหิมะเหรอ
ใช่ใช่ใช่หิมะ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 
หิมะเหรอ หิมะไอสัตว์ snowstorm เนี่ย
หิมะหิมะเจอหิมะเพนกวิน
เพนกวินเฮ้ยเฮ้ย
เพนกวินตายซะ
พิษระวัง
เฮ้ยใกล้ตายแล้วไม่นะโอเค
ช่วยช่วยช่วย
ยังโอเคยังเหลืออยู่
กูกำลังจะตายตอนเนี้ย
โอ้โอ้
โอ้
อ้วก
โหพิษหนีพิษหนีพิษไม่พิษพิษ
โอ้ย ไม่นะ
มาบิน
โอ้ยปลาบินไอ้เหี้ย่
ไม
เกลียดมึง
แอคหนีเร็วเลือดเหลือนิดเดียวแล้วหนีก่อน
มาบินแม่งทั้งโลก
ไม่สน
ไม่สน
เบื่อ เงียบ
โอเคกูครับลูกธนูมา600กว่าลูกรวมกัน
เฮ้ยได้ legendary copper sword ไอ้สัตว์
โอ้
สวยครับ
<chuckles>
เฮียเราแม่งโคตรเพื่อนกันเลยวะ
พวกมึงเดินเร็วจังวะ
เอ้ยขอแคคตัสขอแคคตัสหน่อยอุ้ยนก
หรือว่ากูใส่ชุดเกราะมาเลยเดินช้า
ว้าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เก็บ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 เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
เก็บแคคตัสใช่ไหม
เออมึงเก็บเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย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 
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วเยี่ยมโอเค
เอ๊ะ
เก็บแคคตัสเก็บแคคตัสให้เยอะที่สุดเลย
เดี๋ยวกูไปเก็บทางซ้าย
ไม่เป็นไรมีลูกธนูอีก 619นัด
อู้อะไรวะเนี่ย
ประเทศไทยต้องชนะครับ ส่งลูกกระสุน
รอให้กูรอ
บอสบอสบอส
ไปช่วย
ให้กูรอ
บอสบอสบอส
แล้ว
ให้กูรอให้กูรอให้กูรอให้
ไอ้เหี้ย
ส่งลูกกระสุน
ไอ้บอสโอ้โหสามตัวเลย
ว้า
สามตัวสามตัวนกสามตัว หนีแล้วไม่อยู่แล้ว สงสัยตอนนี้ต้องรอตอนเช้าเยอะใช่ไหมเนี่ย
ไม่ก็ตกแต่งบ้านเล่น
ตกแต่งบ้านมีอะไรตกแต่งไหมล่ะ
ไม่มี
วางป้ายเหรอ
ไม่ชอบการต้องกด
ชิบหายชิบหายชิบหาย
สวยอยากรอดอยู่
เอ๊ะมาตรงกูตรงกูตรงกูลงล่างแล้ว
โอเคอุดตัวเองทันไอ้สัตว์อุดตัวเองทันอู้รอดเฮ้ยเจอ shark bait ว่ะ
เก็บไทยคือแล้วเดียว
ไอ้บอสบาย
ไม่กู recall ไม่ทันมึงช่วยเก็บตังกูแล้วก็ recall กลับบ้าน
recall recall อยู่ไหน recall ไอ้สัตว์
อยู่ในกล่องอะทางขวาทางขวา
ไม่ worm เหรอ
เหี้ย
อุ้ยเหลือสอง เอ้า กูได้ที่อะไรมาวะ
เอ้า
ได้ใจมั้ง
shark bait เอ้าไอสัตว์กูได้สัตว์เลี้ยงมา
สัตว์เลี้ยงแม่งเลี้ยงเอาไว้น่ารักเฉย
ก็มันดูเท่ดิ
ๆ Magic Mirror
เออ
ฮะเจอเหรอไอ้เหี้ย
Magic Mirror
ไอ้เหี้ยมึงว้าวกลับบ้านได้ตลอดแล้วไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหตอนนี้กูกลับบ้านตอนไหนก็ได้แล้วอะ
เออ
เดี๋ยวกูให้ recall potion พวกมึง
โอ้ย
สันตกแบบวาร์ปด้วยเมื่อกี้
push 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 forward push forward
เนี่ย ขับเว็บไอสัตว์
เฮ้ยแอคระวังแอคกล่องทองแอค
อันนี้แล้วเนี่ย
ไปสำรวจต่อ
เฮ้ยกูได้เฮียนี่มาไอสัตว์
เฮ้ยลืมทุบ ไห่หรือเปล่าแอค
ไอสัตว์
ได้โลเป้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เงี้ยว เมส เงี้ยว
ลูกตุ้มวะอุดเลยใช่ปะ
อุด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 ไม่ให้มันขึ้นมา มันมา
แอ๊ะกลัวเราจะตาย
อุดอุดอุดแอบแอบในบ้าน มันขึ้นมาได้ไงวะไอ้เหี้ย กลับมาบ้านแล้ว
BosZ07 ไม่ได้กลับบ้านแบบดี
<laughs>
กลับมาบ้านแล้วไปตั้งนานเหลืออยู่10 silver
โอ้โห
ที่เหลือหายหมดเลย มี recall potion ให้มึงด้วย
อุ้ยได้ของดีอยู่วะระวังลูกตาบินเข้ามานะ มาแล้ว ตายไปซะ บอสเซตไอสัตว์ <laughs> คนเหี้ยเลย
<laughs>
มันดูเพื่อน
อ๋อ
โอ้อะไรเนี่ย
ขังวาง boulder วะ
เอ้า
อะ
ใครวางกับดักไว้
เอ้า
คืออะไรมันคืออะไร
ตรงนั้นวะ
กูไม่รู้ว่า boulder มันคืออะไรอะ
มันคือกับดักแล้วมึงคายพีทมาเมื่อกี้
ตายเลย <laughs>
ถ้าไอพีทผลักมา
อยู่เออ
มันฆาตกร
เมื่อกี้กูกดผลักกับดักนะเมื่อกี้ถ้าไอพีทผลักมากูตาย กูผลักหาพีทก่อนเอาชีวิตรอด
<laughs> แอกเร็ว
<laughs> เอาชีวิตรอด
อะไรวะเนี่ยโอเคครับ
<laughs>
boulder ต่อดีกว่า ไป
มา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 
อุ้ย
<chuckles> เออ
มันผลักไงอะ
ไอ้
<laughs>
เหี้ยลงคนเดียวเหี้ย
มันผ่ายังไงอะ
อย่าไอ้สัส
ได้เลย
ไอพีทผลักไงวะ
กด skill ปะลองกดให้หมดทุกตัวอุ้ย
โอ้ย เกือบว่ะได้
ครับใหม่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 
เพชรเพชรเพชรอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้เพชรเพชรด้านนั้นเอ้ย
เฮ้ย ฮะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออ อา แจ็คตาย <laughs>
งั้นกู
เอ้
โดนเต็มๆเลยฮะ
ผลักไงครับเอ้าเฮ้ย
นี่ไงครับผักแบบนี้แหละครับ
ไอ้เหี้ยโอเคจบคลิปงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำ
เย
ไม่
คลิปครับ
้
ไม่และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการรีวิวแต่แล้วทำไมมันมีนกหลายตัวจังวะตรงนี้
กำลังใจ โอ้ย
เออ
ใครตาย
<laughs>
จะแกล้งเพื่อนไม่โดนเอง
ไอ้เหี้ย